อยากให้คนจดจำ branding คุณได้ภายใน 30 วินาที ใช้วิธีการนี้ครับ เพื่อนๆครับ ยุคนี้นะครับ การสร้างแบรนด์จำเป็นและสำคัญมากๆครับ ถ้าผู้คนจดจำเราได้ งานเงินจะวิ่งเข้าหา แต่ถ้าผู้คนจดจำเราไม่ได้ หรือเราไม่สามารถทำให้เข้าไปอยู่ในใจ เป็นเบอร์ต้นๆของใจผู้คนได้ ไม่ว่าจะงานหรือเงินก็จะวิ่งไปหาคนอื่นครับ ดังนั้น branding สำคัญมาก และคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมมี 4 เทคนิคที่ทำให้ เราสามารถสร้าง branding ได้สำเร็จ และเข้าไปอยู่ในใจของผู้คนได้สำเร็จเพื่องานและเงินจะได้วิ่งเข้าหาครับ ข้อแรกเลยนะครับ เปิดฉากด้วยจุดเด่นที่แตกต่าง ยุคนี้ครับเราต้องมีความแตกต่าง เพราะยุคนี้ใครๆก็สร้างตัวตนได้ ใครๆก็มี branding ได้ ถ้าเขาทำถูกวิธีและทำมากพอครับ ดังนั้นเราต้องสร้างความแตกต่าง เพื่อให้แตกต่างออกจากกลุ่มผู้คนเยอะแยะมากมายครับ และวิธีการสร้างแต่ความแตกต่างนะครับ ผมมี 3 เทคนิคมาแบ่งปันเพื่อนๆครับ อย่างแรกเลยคือฮุกที่ดึงดูดใจทันที เช่น รู้ไหมว่า 90% ของคนที่ทำแบรนด์ล้มเหลวเพราะสิ่งนี้ ถ้าคนได้ยินสิ่งนี้ครับ และเขากำลังสร้าง branding เขาก็จะเกิดความเอะใจว่าอะไรล่ะ 90% ตรงนั้นคืออะไรล่ะ ที่ทำให้ล้มเหลว เขาก็จะเข้ามาดูในคลิปวิดีโอของเรานะครับ อย่างที่ 2 การเล่นกับอารมณ์ เช่น ความแปลกใหม่ ตลก ดราม่า หรือความท้าทายตื่นเต้นต่างๆ ทุกคนชอบสิ่งที่กระตุ้นอารมณ์ และถ้าสิ่งนั้นสามารถกระตุ้นอารมณ์ได้มากพอครับ จะเกิดความสนใจนะครับ อย่างที่ 3 เลยครับ ใช้เสียงหรือลูกเล่นที่เป็นเอกลักษณ์ ที่เป็นอัตลักษณ์เพื่อให้ผู้คนจดจำได้ว่านี่แหละคือเรานะครับ เช่นโทนเสียงในการพูด พูดเร็ว พูดช้า หรือมี gesture หรือเอกลักษณ์อัตลักษณ์ที่น่าจดจำนะครับ นี่นะครับก็คือการเปิดฉากด้วยจุดเด่นที่แตกต่าง อย่างที่2ครับ ใช้ภาพและสีที่สร้างอัตลักษณ์เอกลักษณ์ ภาพหรือสี สามารถสร้างเอกลักษณ์ได้นะครับ และหลักๆเลยนะครับ เกี่ยวกับเรื่องภาพและสี ผมได้รวบรวมมาดังนี้ครับ อย่างแรกเลยคือเลือกสีหลักของแบรนด์นะครับ ให้สื่อถึงอารมณ์ที่ต้องการ เช่นสีแดงคือพลังนะครับ สีฟ้าคือความน่าเชื่อถือ เราต้องมีสี ที่ บอกเลยว่าถ้าได้สีนั้นหรือว่าได้เห็นสีนั้นเนี่ยคือแบรนด์ของเรานะครับ เพื่อให้ผู้คนเกิดภาพจำนะครับ อย่างที่2ใช้ฟอนต์ตัวอักษรโลโก้และกราฟิกที่เป็นเอกลักษณ์นะครับ อย่างที่3ใช้ชุดหรือ prop ประจำตัว เช่นหมวกแปลกๆนะครับ หรือเสื้อที่มีโลโก้ของแบรนด์เรานะครับ หรืออะไรที่สะดุดตานะครับ เสื้อที่มีโลโก้ของแบรนด์ ใน TikTok นะครับ ก็จะมี ในส่วนของคนตื่นทำนะครับเวลาออกมาไลฟ์สดเนี่ยเขาจะใส่เสื้อแบรนด์ออกมาเลยนะครับเพื่อให้ผู้คนจดจำได้นะครับหรืออีกหลายๆคนเลยนะครับอาจจะ แว่นสีเฉพาะตัวนะครับหรือว่าอาจจะเป็นใส่หมวกนะครับหรือแต่งตัวเป็นชุดต่างๆเพื่อสร้างความจดจำของผู้คนครับ อย่างที่3เลยครับทำให้คนเข้าใจแบรนด์คุณภายใน1ประโยคสโลแกน นะครับที่จำง่ายเช่นขายง่ายกำไรดีแค่ปักตะกร้า นะครับหรือสโลแกนต่างๆนะครับที่ผู้คนได้ยินได้ฟังแล้วนี่แหละแบรนด์ของคุณนะครับหรืออย่างที่2นะครับพูดถึงปัญหาหรือประโยชน์ที่ชัดเจนเช่นอยากขายออนไลน์แต่ไม่รู้เริ่มยังไงมาทางนี้เลยนะครับเขาก็จะรู้ว่าช่องของเราเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องของการขายออนไลน์นะครับอย่างที่4ครับใช้คอนเทนต์ที่คนชอบและแชร์ต่อคอนเทนต์ใดๆที่คนชอบและแชร์ต่อจะเกิดการมีส่วนร่วมเกิดการมีปฏิสัมพันธ์ทำให้ TikTok เปิด engagement เพิ่มมากขึ้นนะครับ engagement ของ TikTok จะเกิดจากการมีปฏิสัมพันธ์เช่นดูจนจบกดถูกใจคอมเมนต์เซฟรายการโปรดหรือกดแชร์นะครับซึ่งการที่ทำให้คนแชร์หรือคอมเมนต์ผมได้รวบรวมมาดังนี้เลยนะครับอย่างแรกเล่นกับ viral trend เทรนกระแสต่างๆนะครับจะทำให้โอกาสที่คลิปวิดีโอของเราถูกนำส่งเพิ่มมากขึ้นแต่ต้องใส่แบรนด์ให้เนียนนะครับ เพราะ คนยุคนี้มักจับได้ถ้าเราไม่เนียนพอนะครับอย่างที่สองเลยคือ เน้นเล่าเรื่อง storytelling นะครับเรื่องเล่าที่ดีมักดึงดูดให้คนดูจนจบได้นะครับดังนั้นเราอาจจะใช้เทคนิคการเล่าเรื่อง storytelling เช่นแชร์เส้นทางสร้างแบรนด์ของตัวเราเองว่าเราเนี่ยสร้างแบรนด์มายังไงจนคนจำได้ จนเราเติบโตนะครับ อย่างที่3เลยนะครับคือทำให้คนมีส่วนร่วมเช่นถามคำถามหรือท้าทายให้คนคอมเมนต์นะครับการมีส่วนร่วมจะช่วยเปิดฟีดมากยิ่งขึ้น TikTok จะเปิดระบบการนำส่งเพิ่มมากขึ้นครับดังนั้นครับถ้าเราสามารถทำให้คนมีปฏิสัมพันธ์ร่วมได้ คลิปเราจะถูกดันอยู่ตลอดเวลานะครับและโอกาสที่จะเป็น viral จะสูงมากๆครับและนี่นะครับก็คือ4วิธีในการปั้นแบรนด์ให้คนจดจำภายใน30วินาทีครับถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับและคุณเนี่ยมีเพื่อนที่กำลังสร้างตัวตนอยู่สร้างแบรนด์อยู่สามารถแชร์ส่งต่อให้กับเขาได้เลยและที่สำคัญถ้าไม่อยากพลาดเนื้อหาสาระดีๆแบบนี้อย่าลืมติดตามผมครับผมพี่ฟลุ๊คสอนสร้างธุรกิจสอนสร้างรายได้